ครับพี่น้องดอกแรกแหกมันครับ
ดอกแรกแหกมันเต็มตาเต็มตาเจ้าที่เจ้าทางเด้
ครับ
อ
ครับพี่น้องชมต่อครับ
ถึงกับไตเห็นเดือน
เห็ดไข่ครับพี่น้อง ดอกงามงามครับพี่น้อง
อืมสวยๆแน่นๆเลยคุณดอกนึง
ครับ สองดอกครับคุณดอกดอกหนึ่งในทางคุณครับ
คุณแม่คุณแม่
เหมือนในจักหน่อยเด้อครับ เนื่องจากว่าเข้ามาประมาณ ตีสี่ครับ
ตีสี่กว่าเกือบตีห้าแล้ว
ครับตีสี่กว่าเกือบตีห้า
โอเค
ครับ ไปครับพี่น้องชมต่อครับ เห็ดไข่ครับ ดอกบางงามปานใดเด้อครับเพราะว่ามัน แมงมงกือมันกิน
แม่งกิน แต่ยังแข็งแข็งอยู่
ครับ แต่ว่าดอกยัง แข็งแข็งอยู่ครับ เห็ดไข่พี่น้องดอกงามๆเลย โอ้ยงามดี นี่ครับ เห็ดไข่ดอกงามๆครับพี่น้อง ครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง ตรงนี้มีแต่ดอกจุ่มๆเนาะ
อืม
ครับ มีแต่ดอกจุ่มๆเลย เห็ดไข่สวยๆครับพี่น้อง โอ้ยดอกนี้งามครับมีแต่ดอกจุ่มๆครับช่วงนี้เนาะ
อืม
ครับ เห็ดไข่ดอกสวยๆครับพี่น้อง โอ้ยดอกงามครับ มีแต่ดอกจุ่มๆเลยช่วงนี้ ขออนุญาตเก็บครับ งามครับงาม เห็ดไข่สวยๆครับพี่น้อง สองดอกพี่น้องนำกันเลยครับ
บ่ดอกดอก
ปกไว้ซะ เห็ดไข่ครับพี่น้อง
แต่ดอกมันจุ่มเนาะ
ครับ ถ้าดอกจุ่มแสดงว่าเห็ดกำลังขึ้นเนาะ เห็ดกำลังขึ้นครับ เห็ดไข่สามดอกครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ งาม พุ่นดอกหนึ่งครับ สามพี่น้องเกิดนำกันนะครับ พุ่นดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยสายไฟพี่น้อง มาไปเปียกมากมาเอาดอกน้อยๆนี่ก่อน เอาดอกนี้ก่อนครับพี่น้อง โอ้ยงามงามงาม สวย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  นี่ครับเอาเบิ่งดอกนี้มา ครับ เอาต้นมันเตะแล้วครับ <laughs> ไม่ปีกยางมาบางหันเตะแล้ว
แม่นว่าขอโทษ
ครับสามดอกครับพี่น้อง บ่เห็นหงนะครับมันเคลื่อนได้เตะเห็ดเลย
เอาไป
นี่ครับ
แต่งรถแต่งหยังใหม่หรือเปล่า
มากิน ก็งามอยู่ครับ
กินกับน้ำ
พี่น้องเห็นเห็ดไปครับ เดี๋ยวนะครับผมสิเปิดให้เบิ่ง เหลียวมาเห็นตะขาครับขาวๆนี่ครับ <laughs> ขาก็ขาว นี่ครับ <laughs> คนดีดีดีครับ
อืมดอกนึง
อืม
โอ้ยดอกนี้ขึ้นล่าแล้ว
ครับเอาดอก เอาดอกนี้ก่อนครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ กำลังโพครับเห็ดกำลังโพ ครับพี่น้องเพิ่น กำลังดันใบตองขึ้นมางามๆเลยครับ
ไม่ใช่ของ
นี่ครับพี่น้อง
ไม่ใช่คิดมาก
ครับพี่น้องดอกงามๆเลยครับ ครับสวยๆเลย เห็ดไข่ครับ ครับพี่น้อง เห็ดไข่มีแต่ดอกจุ่มๆนะครับ แสดงว่าเพิ่นพัดรุ่นใหม่เนาะ พัดรุ่นใหม่ เอาพี่น้อง อุ้ยดอกจุ่มๆครับ
นี่จะใส่เดียวแล้วค่ะ
นี่แต่ใส่เดียวกันแล้วครับพี่น้อง แสดงว่าเห็ดขึ้นใหม่เลยครับพี่น้อง สองดอกครับพี่น้องนี่น้ำกัน สองดอก เห็ดเผิงเขากำครับพี่น้อง สองดอก เห็ดเผิงเขากำนี่ครับ ขาดำๆ ไข่หน่อยกำลังขึ้นครับพี่น้อง งามอยู่เด้อครับ อืมพอดีกันเลยครับ ใส่เดียวกันเวิร์ดครับ เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่ครับ ปนอิ่มนะครับดอก ครับ เห็ดเผิงตองครับพี่น้อง ดอกงามเลย เผิงตอง เห็ดไข่ครับ เพิ่นเป็นหยังคือยังนอนอยู่จั่งซี้เนาะบัดเนาะ นอนคุรูอยู่พี่น้อง อืมไม่สำบายก็บ่จัก เห็ดไข่ครับ ดอกใหญ่ๆงามๆเลย ครับสวยๆครับ เห็ดกอครับพี่น้อง สามดอกเลย ครับ แต่ดอกใหญ่ๆครับ งามครับพี่น้อง เห็ดไข่ใหญ่ครับพี่น้อง ปี๊ด ดอกอย่างใหญ่เลยครับ อืม สวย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  เห็ดกอครับ เห็ดไข่พี่น้องดอกบางไงนึง โอ้ยงามคักดอกนี้ไหม สุดยอดเลยครับพี่น้อง อึ๊บ นู่นตื้อ งามเป็นงามครับ เห็ดไข่ดอกไงครับพี่น้อง อือ งามๆเลย ครับ สองดอกครับสามดอกน้อยพร้อม แต่ว่าบ่เอาดอกดอกน้อยเอาไว้ <laughs> เอาแต่ดอกใหญ่เลยล่ะดอกพอกินได้
ใส่ดอกน้อยเลยจ้ะ
นั่นแหละติดกันนั่นแหละ
โอเค
ครับ ดอกนี้บ่เอาเด้อครับ อืมพี่น้อง เห็ดไข่ดอกนี้ไหม สุดยอดเลยครับ สุดยอดของความใหญ่ สุดยอดของความสมบูรณ์แบบครับพี่น้อง งามครับ โอ้ยดอกงามครับพี่น้องเอ้ย สวยๆเลย
พุ่นจูมนึง แผ่นกล้องมาเลย
เสร็จละ ทั้งเลยล่ะ โอ้พี่น้อง พี่น้องมีในในน้ำกันไหมครับ เอาเลยมาพี่ งามงามงามใส่กันนะ ครับ เห็ดไข่งามๆครับพี่น้อง สวยๆปวกดอกเดียวครับพี่น้อง สัวงัดทั้งงัดครับพี่น้อง
มันก็สิได้งัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> ก็ได้งัด ในมือนี้เขาก็ได้งัดนะครับเด้อ เพราะว่าได้งัดหลายอยู่ครับ เออพี่น้อง เอาให้ปิ๊ก ประหาร
พระเอกในงานเด้นี่
ถือยกให้
ไป
ยกให้เป็นพระเอกเลยครับ ดอกนี้ยกให้เป็นพระเอกเลยเนี่ย เห็ดไข่ดอกสวยๆครับพี่น้อง
สวยๆฟันหล่อๆ
อืมเดี๋ยวฟันลอยจังหน่อยเดี๋ยวระวัง แก่งหูแก่งตาเด้อพี่น้อง ทีมงานก็ เริ่มทยอยมาหลายแล้วครับเอาดอกหนึ่งเขายังถิ่มอยู่นี่
อย่าง
นี่เห็ดไข่
โอ้ย
อืม นี่ครับ
แม่งจ๋อ
แมงเจาะเพิ่นครับพี่น้อง
หมู่กันนั่นแหละหมู่เดียวกันนั่นแหละแต่ฉันเห็นเขาดอกเดียวเนาะ
ที่มันงูเดียวกันนั่นแหละ เห็ดไข่ครับ โอ้ยเวียงละครับพี่น้องเอ้ย ยังบ่งกือกินแล้ว เอาปิ๊ก พี่น้องพ่อเห็ดปวกแดงเหรอครับ เห็ดปวกไฟ เห็ดปวกไฟเห็ดปวกแดงครับพี่น้อง อืม กำลังสวยๆเลย
แต่มายะ
อืม
เลยที่ที่ที่จะคุณจังสัน
ครับ อืม เอาให้เปียกงัดทางงัดมาเลย เห็ดกอแดงก็มีครับอยู่ใกล้ๆ อืม รายการงัด เอาให้เปียกงัด
โอ้โห
<laughs> เป็นโพงมันบ่ ข้างล่างเป็นโพนปวกครับพี่น้อง
พี่กัน
อืม
พี่กัน
ดอกนี้ก็สองสามดอก
ขาบ่ยาวดอกนี่
อืม พอได้แกงแล้วครับวันนี้ ได้แกงแล้วได้แกงแล้ว
ว่าสิได้ได้มือนี่
อืม
ไม่คิดว่าจะได้
อืม บ่คิดว่าสิพอครับมื้อนี้ เพราะเมื่อวานเพิ่นงัดไปหลายแล้วครับ <laughs> ปลาแตกเลยครับเมื่อวานนี้ ทั้งสาวเจยทั้ง ตาเพ่งสายเลาะนะครับ ทั้งบ่าวล้านนะครับเมื่อวานนี้โอ้ยเพิ่นได้เฮ็ดปวกกันนะครับ อ่าเหลือหูเหลือตาเพิ่นซ้ำเลยเก่าละ งามครับพี่น้อง โอเคครับ เออพี่น้อง
สามดอกมองเดียวกันเลย
นี่ครับ
อันนี้
อีกดอกหนึ่ง
อันนี้พญาโดง ทองหวานบาน อันนี้ยาปีก ถ้าบ่มีลูกเด้
<laughs> เห็ดไข่ครับ รู้จักบ่ว่าเป็นหยังเพิ่นเอิ้นเห็ดไข่ เพราะว่าผู้ใดกินเข้าไปแล้วไข่ซุอย่างครับ มันเป็นเห็ดมงคลเด้อครับพี่น้อง คันดวงซวยกินแล้วก็ไข้ขึ้นคันผู้ร้ายกินแล้วก็ผู้ดีขึ้นนะครับ
ผู้งามขึ้น
ไข้ขึ้นครับ
บางสันแม่ปิ๊กก็ผู้ดีต้นกินดูแล้วผู้ดี
อืม เป็นเห็ดมงคลครับ ผู้ร้ายกินแล้วก็ไข้ครับ คนทุกข์คนยากกินแล้วก็ไข้ขึ้นครับกลายเป็นคนร่ำคนรวยนะครับเห็ดมงคลเด้อนี่เด้อพี่น้อง เห็ดไข่ ใครอยากสวยอยากลอยกินเห็ดไข่เด้อครับอยากร่ำอยากรวยก็ได้
เต็มราคาแล้ว
ทำมาค้าขายคันอยากไข้ขึ้นให้กินเห็ดไข่นะพี่น้อง <laughs> อันนี้ความเชื่อนะครับ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชม ดอกนี่ก็ใหญ่สุดยอดเลยครับพี่น้อง งามเลยครับ เห็ดไข่เห็ดไข่ นะครับคือผมว่าหันละ คนใส่ซื้อเห็ดไข่เนี่ยคือสิมันกินลงไปแล้วมันไข่ขึ้นสู่อย่างล่ะครับ <laughs> เป็นไข้เป็นป่วยกินลงไปแล้วก็สิไข้ขึ้นนะครับ อันนี้เว้าโจกซื่อๆเด้อครับ เว้าให้มันม่วนซื่อๆครับ อืมผมเลยสงสัยมาดนแล้วสนุกเป็นหยังคือชื่อว่าไข่สนะครับ เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง เลยพี่ปิ๊กจัดการเลย โอ้ยมื้อนี้เฮามันเห็ดไข่ครับพี่น้อง
อืม
บางทีเต็มตาแล้วครับ <laughs> ไก่เต็มตาแล้ว
เต็มแล้ว
เออสิเต็มแล้วล่ะ
เอาถ่ายรูปมา
ไป หาอีกจักหน่อย
ถ่ายแล้วก็ส่งไปให้หน่อย
อืม
เช้าๆนี้
ครับโอ้ย เดี๋ยวถ่ายมันโอ้ยงามขังดอกนี้ไหม เอาตัดเลยตัดเลย พี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องอยู่ใกล้กัน <laughs> งามกันเอา เอาเลยครับ เอาเลยครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง เอาเก็บไม่ปิ๊ก ดอกสวยๆเลย ครับพี่น้อง
อืม อยู่หมู่เดียวกันนี่แหละค่ะ
เพิ่นจะ อันนั้นกินได้จักหน่อยละครับ
อืม
ครับ
ดอกนี้
ขึ้นอยู่กับโพนเลยครับ <laughs> อยู่กับโพนเลยพี่น้องสองดอก
เห็นแล้ว
โอ้ยขแม่นนี่บ่กินนะครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งขานี่แหละครับ สวยครับพี่น้องดอก งามๆเลย ครับ ดอกนี้ไหม งามบ่หยอกคือกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ งาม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  สุดยอดครับ ไข่ใหญ่ครับพี่น้อง
อยู่ในบริเวณเดียวกันกับดอกพะโดงเห็นว่าหันละค่ะ
เอองามครับ
อืม
พวง
โอ้ยแขนอันตัน
<laughs> เขียนอันตันเลยครับ
หอมเหมือนกันนะ
อืม
หอมขนาดเลย
อืมครับ ไข่ดอกสวยๆครับพี่น้อง อืม ดอกสวยๆใหญ่ๆเลย
อื มขาสวยๆค่ะ
โอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลย เพิ่งขจรครับพี่น้อง เลยปิ๊ก เพิ่งขจร งามๆเลยครับ เห็ดกอแดงครับพี่น้อง ตีดอกอย่างงามเลยครับ งามๆครับ โอ้ดอกใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง
ใกล้สิโรยล่าแล้ว
ดอกใหญ่ๆครับ
อายุก็สิประมาณ เย็บปิกนี่ละค่ะ
<laughs> ก็เป็นคนติ ครับงามครับ เออเห็ดไข่อยู่ข้างทางเลยครับ
ข้างทางเลยนั่งทานั่งทา นั่งทาสามี
งาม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 
นั่งทาพ่อโดง เจ้าไปใส่มาขอก็นั่งทาเจ้าอย่างนี้ล่ะ
สุดยอดครับ มันครับ เต็มกระตาแล้วครับพี่น้อง ลองดูครับ ฮะ เด้อหยัง ไหนล่ะปื๊ดพี่น้อง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ได้งัด
อืมได้งัดหมูแล้วมือนี่
หมูใหญ่ก็ได้งัดดอกหมูใหญ่ก็ได้งัด
ปื๊ด ครับ หมูบ่ใหญ่เด้อครับแต่ว่าหัง สวยนะครับพี่น้อง
พี่พี่พี่
นี่นะครับ
พี่
เบิ่งเอาครับพี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่กันปะ แต่ใหญ่ว่าใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องนี่ พูน พูนไปเรื่อยๆอยู่ครับ เอ้ยพี่น้อง พูน ได้งัดแล้วมื้อนี้ได้งัดทั้งงัดแล้วมื้อนี้ สวยครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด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  อืดพี่น้องเอ้ย เอาไปปิกงัดเลย
เขางัดก็มันเก็บเอาทีเดียว
อืม งัดเลยครับงัดเลย งัดทั้งงัดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ยอยู่ข้างทางเลยเด้อครับพี่น้องนี่เดี๋ยวสิแพนกล้องไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งอยู่ข้างทางเลยเด้อครับ นี่ครับมีปีกเก็บเอาอยู่ข้างทาง <laughs> นี่ครับ ขาดคนสิหมานคือว่าล่ะครับ อืม
ถ้าคนนั่งขี่กับมัน
อืม พอดีผมเข้าห้องน้ำอยู่ครับไม่ปิกมา นั่งแถวนี่ก็เลยพอพอดีเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวครับถ่ายกล้อง อุ้ย
โทษโทษ
ครับงามๆครับ ได้ดอกแล้ว
ตกไว้แล้วขึ้นไหม
เดี๋ยวไปปุ่นก่อน ใหม่ๆนะครับขึ้นใหม่นะครับนี่
มืออื่นสิบ่มามันแมนบ่นี่ คิดฮอดเฮ็ดบ่
อืม ได้แกงหนึ่งพอดีแล้วครับก็หมูเสาที่มันมันบาน ได้แกงหนึ่งพอดีเลย อืมขาใหญ่ๆงามๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ปื๊ดพี่น้อง เอาไม่ปิ๊กเอาพอแล้ว ตาบานเขาตา นับเป็นกันนะจักดอก
สิบสองดอก
สิบสองดอกนะครับ โอเคครับ เห็ดปวกแดงหรือเห็ดปวกไฟก็เอิ่นนะครับเด้อ
โอ้นี่ได้ดอกนึง
ฮะ กำลังแทงน้ำไหวบ่
อืม
นะครับกำลังแทงน้ำไหวก็มี
สิบสามดอก
น่า ครับ สิบสามดอกครับพี่น้อง เห็ดกอแดงครับพี่น้อง สวยๆเลย เห็ดปวกดอกเดียวครับพี่น้อง ดอกแรกแหกมันสำหรับปลานี่นะครับ ปลานี่มันปลาหยังกับไม่ปิก
จัก <laughs> มาน้ำโลกเกษ
<laughs> ครั้งแรกนะครับเด้อที่มาปลานี่ครับ
มาน้ำหนอง
อยู่ที่อำเภอ
อำเภอเองก็ ศิลาลาด
อำเภอศิลาลาดครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับพี่น้องครับได้เวลา เมื่อบ้านแล้วครับพี่น้อง ว่าเมื่อนี้มีภารกิจหลายครับมาเก็บตาเด็กก็เลยเมื่อตาเช้าครับพี่น้อง ก็ได้เต็มตาสมใจอยู่ครับ หมานอยู่ครับพี่น้องเมื่อนี้ เดี๋ยวพี่น้องสำรวจกระตาน้ำไม่ปีกแล้วครับเด้อ ครับพี่น้องนี่ผลงานเช้านี้นะครับพี่น้องนี่ มาแต่เช้ากับแม่ปิกครับ ตีสี่ เต็มตาล้นตาก็ครับคือเก่าแล้วครับพี่น้องสายหมานครับ <laughs> บาดได้เวลาเมื่อบ้านแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจานดงพาเลาะไฮเดอร์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ